นี่จะให้ลุงให้ลุงไปดูแล
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คุณแม่ของบ่าวต้นนะครับ
ค่ะ
ก็ได้นำตะขอนะครับ
ตามบอลี่ล่ะ นี่แหละก็มันจะ
ตะขอชิ้นใหญ่นะครับ
ของมงคลเขามีผลิตภัณฑ์ตรงนี้แหละของเขาก่อนก่อนหน้าที่เขาไลฟ์สดขายนะ
นี่ ที่จะมอบให้กับทางลุงพล
ขอช้างค่ะ
ตะขอช้าง
พอดีมันยังเหลืออยู่อันนึงแหละแต่อันเล็กๆมันก็มีเข้านิ้วก้อยแต่หนูไม่ให้ลุงหรอกให้ลุงตัวนี้เนาะ
เป็นสิ่งมงคล
ทุกคนว่าไงครับเหมาะไหม
เหมาะสิหนูว่าเหมาะนะ
ครับเหมาะเหมาะโอเคครับ
หนูเป็นคนให้
ก็ด้วยเจตนา
พ่อด้วย นี่พ่อเขาบอกว่าให้ลุงดีกว่ามาพ่อมาอ่ะพ่อพ่อเป็นคนคิด
อันนี้พ่อต้นใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นพ่อเลี้ยงเด็กพ่อแกก็ดีนะแกดูแลต้นได้ทุกอย่างเหมือนพ่อจริงๆค่ะ
พอเลี้ยง ครับ
ให้ลุงรับเลยค่ะ
ครับ
ให้ลุงไปดูแลเด้อค่ะ
ครับ
สาธุ
อันนี้ผ่านการใช้งานแล้วนะ
ดูแลแทนต้น ค่ะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้นผ่านการใช้
เอาไป
ต้นเอามา
งาน
มาปลุกเสกแล้วครับลุงพลปลุกเสกแล้ว
เอาไปปราบเขายัง
ครับ
เอาไปปราบช้างยังปราบมาร
ไปปราบมาร
เหมาะกับลุงแล้วแหละ
ไปปราบมารถ้าถ้าใครคิดร้ายต่อเราเนี่ยจะจะพ่ายแพ้เลย
อืม
ใช่ครับ
เป็นสิ่งมงคล
เหมาะกับลุงแล้วแหละลุง
คือเราตัวนี้จะคือข่มได้แบบอันนี้ได้หมดเลยอ่ะบังคับ
เออเออนี่
ค่ะ
ได้หมดเออ
ค่ะ
ขนาดช้างยังกลัว
อ่าใช่ขนาดว่าช้างยังบังคับได้อ่ะ
ลุง คือตัวแทนต้นนะคะ
ครับ
ค่ะคือตัวแทนต้น เป็นสมบัติของต้นมีชิ้นนี้แหละหนูให้ลุง
ต่อไปนี้ พยันตรายทุกอย่างจะแพ้จะ
ลุง
เอ่อพ่ายแพ้เลยนะครับ
ลุงรักต้นเหมือนเดิมนะคะ
ภัยทานต่างๆ
มีอะไรในนู้นโทรหา
ต่อ
รักลุงเหมือนกัน
ต่อไปแม่ก็
ตุ้งต้นรักลุงแบบไหนนุกก็รักต้นแบบรักลุงแบบนั้น
ขึ้น
นี่กุญแจรถอยู่ไหน
อยู่กับป้าป้าอยู่
เอาไปกิน เอาไป
ไม่รู้ว่าอันนี้มันหลงเหลืออยู่ยังไงพิเศษมันน่าจะเป็นสมบัติของลุงแหละเพราะว่าต้น
ไปเต๋อหรือยัง
อืม
มันปล่อยไม่ออกอืมจริงๆค่ะ
ครับ ก็คือก็คือรอรอเจ้าของ
รอเจ้าของ
รอเจ้าของ
ของทุกสิ่งทุกอย่างมีเจ้าของหมดต้นบอกค่ะ
พี่โกเจแปนฝากมานะครับ
เอาไว้หน้ารถเด้อ
โอนมาทางบ่าว บ่าวชิดนะครับ แต่เป็นเงินของลุงจิมมี่นะครับ
ทำไมต้องบรรยายละเอียดจัง
อันนี้ เป็นส่วนของจิโกเจแปน
ครับผม
ครับอยู่ญี่ปุ่น
เอฟ ซีเอฟซีที่มาช่วย
นะครับโอนมาช่วย ต้น
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณผ่านพี่ผ่านด้วยนะคะว่าขอบคุณพี่ค่ะจ้ะ
เป็นครอบครัวของ มิยุกิ
อ๋อแม่ยูกิแกโทรมาหาหนูอยู่วังเมื่อ
ใช่จะเป็นเป็นครอบครัวของน้องมิยุกิ
ค่ะ
จริงๆมิยุกิคือลูกลูก
ค่ะ
ลูกของคุณกี้เนาะ
ลูกของ
แม่ยู
ลูกสาว
ลักกี้
กิแม่ยูกินี่แกจะรักต้นแกจะดูแลต้น
คุณกี้ แกจะเป็นสายบุญครับถ้าเวลาพวกเราทำกิจกรรมอะไรก็จะ
ค่ะ
โอนมาช่วยตลอด
จ้ะเพราะว่าวันที่น้องเสียแม่ยูกิก็โทรมาหาอยู่
ครับ
แสดงความเสียใจกับแม่แหววอยู่ ค่ะแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าจะโทรมาอยู่แต่ไม่ได้รับเป็นสายแม่ยูกิขึ้นอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับ
แกก็บอกว่าเป็นห่วงต้น ดูแลต้นทุกอย่างเหมือนกันแกเคยจะส่ง ส่งโน้ตบุ๊กมาให้
ครับ
ส่งปลามาให้ต้นด้วยนะแม่ยูกิน่ะแกดูแลต้นเหมือนกันค่ะ งั้นก็ขอบคุณพี่ เอ ซี ทุกคน
ครับ
ที่ยัง
ขอบพระคุณแม่เช่นกันครับ
จ้ะค่ะ
ที่มอบของล้ำค่าให้
ค่ะค่ะมันเป็นสมบัติของลุงนั่นแหละ ให้ลุงนะคะจ้ะ ไม่มีอะไรจะให้ คิดดูแล้วว่ามีอะไรจะให้
เอาไปบรรจุไว้ในดิ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรแม่
เห็นมันมี พี่เสมเห็นมันมีเหลืออยู่ก็เลยให้ลุง
บอกไหม
อืม
ก็รอเจ้าของไม่ได้บอกว่าเหลือหรอก
เจ้าของอย่างที่ต้นมันบอกเลย
ของ
ต้นมันบอกว่าของทุกอย่างมีเจ้าของ
เรียกว่าอะไรเขาเรียกตะขอ
คือตะขอช้างอ่า
ตะขอสับ
ขอสับช้างใช่ไหม
อืม
ก็สิ่งสิ่งที่
ก็ ถ้าได้ดูไลฟ์สดต้นตอนที่ต้นขายผลิตภัณฑ์พวกนี้อยู่นะ ต้นมันตอนนั้นมันพอขายได้ก็จะขายสิ่งพวกนี้เลยค่ะ
ครับ
ทุกคนครับ
ตอน
ฝากมอบด้วย
มาอยู่บ้านนะคะ
อันนี้จะมีของมาดามบุตรหนึ่งพันพี่ตุ๊กหนึ่งพันพี่นิดหนึ่งพันแล้วก็อาอาอีอาอีอะไรนะแซ่อาอีอภรแซ่ถึงอีกหนึ่งพันนะครับ ขอฝากมาทางผมนะครับผม
ก็
คนละคนละพันทั้งหมดสี่พันครับฝาก
ก็
ไหนๆลุงมาแล้ว
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทั้งสี่ท่านที่มอบ
ครับ ครับ
อ่า ทุนนี้ให้กับคุณแม่เนาะ
ใช่ครับ
คุณแม่น้องต้น
ฝากให้ไหมครับแม่
ก็
ค่ะ
ให้คุณแม่นะครับครับ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีสี่ท่านนะครับที่
สี่ท่านครับ
มี
มี
มาดามบุษดี
มาดามบุษดีซัปโปโร
ก็ครับ
นิสกุล
ครับ
แล้วก็เอ่อตุ๊กพี่ตุ๊กแล้วก็เอ่ออาอีแซ่ถึง
ครับ
อาอีเอ่ออัมพรแซ่ถึง
จ้ะ
ครับ
ถ้าไลฟ์สดนี้พี่บุตรหรือพี่บุตรหรือใครนะเมื่อกี้
พี่บุตร พี่บุตรพี่นิด
แล้วก็พี่นิดแล้วก็พี่ตุ๊ก
อ่าฮะ ครับ
ดูอยู่ขอบคุณนะคะ เพราะว่าแม่แหววก็รู้จักพี่ทั้งสามคนเหมือนกันเพราะว่าเคยเป็น
ครับ
เอฟ ซี ต้นมาก่อน
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ
โอ้แม่แม่นี่พูดเก่งนะแม่จะเป็น YouTube ต่อไปใช่ไหม
ได้แน่นอนเลย เดี๋ยวแค่สอนวิธีไลฟ์
แม่เป็น YouTube ต่อเลยนะ
ค่ะ
แม่แม่นี่
พี่พี่เซฟสานต่อให้อยู่ค่ะ
โอ้
อยู่ใกล้กันไหมครับไกลไหมบ้าน
อยู่อีก เจ็ดสิบกิโลไม่แต่ผมตั้งหลังบ้านให้ละอ่าตั้งตั้งหลังบ้านก็คือเวลาอ่าเดือนอย่างเดือนถัดไปที่บ่าวต้นเขาจะได้รับเขาบอกว่าประมาณสักสองสามหมื่นเนี่ยที่เคยคุยเมื่อวันก่อนอ่าซึ่งเดือนนี้เขาหกพันเนาะแต่เดือนต่อไปเออพี่ผมได้ประมาณสองสามหมื่นก็แต่ก็เลยตั้งบัญชีเข้าไปที่แม่ละ
ของ
อ่า แล้วก็ต่อไปครับต่อไปก็ถ้าแม่อ่าอยากไลฟ์สดก็คือจะมีเครื่องบ่าวต้นนะ
ค่ะ
ซึ่งรหัสเนี่ยมันจะอยู่ในนั่นแล้วคือมันอยู่ในเครื่องละ
ครับ
ก็สามารถใช้เครื่องนั้นต่อได้เลยอาจจะเอ่ออาจจะ
งั้นก็ขอขอบคุณพี่เสมอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ไม่เป็นไรครับก็
เดี๋ยวแม่จะสานต่อค่ะ
ครับก็ได้นั่งพูดคุย
ฝากบอก เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ แม่จะสานต่อของส้นต้นไอ้ซ่องของต้นนะคะ
ต้นอะไรครับช่อง
ซ่องต้นค่ะ
บ่าวต้น
บ่าวต้นสตูดิโอ
สตูดิโอ
ต้องจำชื่อช่องให้ได้นะ
ให้ดันด้วยนะคะ
ไม่
ฝ่าย เอฟ ซี
ไม่ไม่ต้องดันหรอกแม่ ช่องบ่าวต้นก็แสน sub
แสนกว่าแล้วครับเออ
แม่แม่ต้องทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดบ่อยๆครับ
ค่ะแต่ยัง
เพราะเอฟ ซี บางทีเขาเขาดู ครอบครัวบ่าวต้นอาจจะยังไม่ครบหมดทุกคน
ใช่
ค่ะยัง
ครับ
ยังทำไม่เป็นค่ะ
ฝึกเอาครับฝึกเอา
ไม่เป็นไรสองสามวันนี้มี YouTube อยู่ที่นี่เยอะครับ มีอะไรถามได้หมดเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ดาราเขาก็หันมาทำ YouTube แล้ว
งั้นก็กลับกับยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
แม่จะเป็นสายสายสาย
สายฟาดสายฟาดขอเป็นสายขอขอขอเดินตาม
ต้นใช่ไหม
เดินตามรอย
เดินเลย
ได้เลย
คือคือแม่เนี่ยจะ
พอดีเลย
จะดูข้อมูลศึกษาข้อมูลแล้วก็เป็น เอฟ ซี หลาย ๆ ช่องด้วยกัน แล้วก็จะรู้เรื่องราวนะ
ทุกคนนี้แม่รู้จักหมดนะคะ
อืม
อ่าแม่แม่ช่องไหนนี่แม่นี่
อันนี้
หล่อ
จำไม่ได้
แน่
รู้จักแต่หน้า
เด้อเด้อมีเด้อเด้อมีเด้อเด้อ
อันนี้พี่ปาน
เออ
อืมอันนี้สิทธิ์ปากเป้
ปากแป้
จิตปากแปรจิตว่า
ปากแป้ภาษา
เปลี่ยนชื่อเลยปากแปร
ไอ้ายคอย
ไอ้คอย
ไอ้ายคอยต้น
ต้นต้นจะพูดติดปากไอ้คอยไอ้คอย
ก็หูจักหลายๆคนเลยแต่จะบ่หูซื้อไหมคะแต่ว่าถ้าไลฟ์สดขึ้นนี่แม่จะเบิง
อืม
แม่จะเบิงแม่จะเบิงเบิงหลายๆมาก
สายส่วนมากสายฟาด
หูแม่สมอนนี่หูจักแล้วก็จะมีแม่จันหอมด้วยนะเต็ม
จันหอมตอนนี้ไปอยู่เชียงรายเจ้าแล้ว
ไปอยู่เชียงรายเจ้า
จ้ะแม่จันหอมก็รู้ก็ดูแกอยู่
ครับ
ก็มีมีภารกิจเนาะป้าจันหอมก็มีภารกิจที่ต้องไปดูแลครอบครัวส่วนนั้น
แล้วพี่แล้ว
ก็จะมาอยู่
บุญภูเองเลยนะ
บุญอ๋ออ๋อก็อยู่
แกอยู่ไหน
อยู่บุรีรัมย์
แกกลับแล้วบอก
ก็น่าจะกลับก็กลับแล้วเห็นกลับตั้งนาน
แม่ก็รู้จักพี่บุญชูแกมาถึงนี่เลยนะ
เพื่องบุญชู
ค่ะมาถึงนี่เลย
อืม
ค่ะมากับยายแคท
อ๋อยายแคทครับ
ค่ะ
ยายแคท
แม่
ยายแคท Channel
ทุกคนเลยแต่แม่บางทีจะไม่อย่างนี้จำไม่ได้
ยายแคท
ขึ้นไลฟ์แม่ก็จะรู้อืม
แต่อิสระนี่จำได้ไหม
อิสระก็จำได้พี่เซมก็จะมีสองซ่อง
สองสองช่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 อง
ของพี่เสมสองซ่องแม่ก็ติดตามให้แล้วนะแม่ไม่รู้จักเฉยๆนะแม่กดติดตามให้แล้วกดกระดิ่งให้ด้วย
เมื่อก่อนไม่ใช่เสนสินรินทร์นะครับ
เซนขอ
เสนควาวใช่ไหม
ขวาว
ควาวเสนสิรินทร์
เขาพี่เสมแกจะแกจะใส่เสื้อสีแดง
แล้วก่อนก่อนคลิปแกจะออกนี่ก็จะมีภูเขาต้นไม้
อะไร
ขวาวพิมพ์ยังไง
ขวาว
ก็พอพอมาเป็นเสนสินรินทร์แล้วมันเออมันก็
ครับ
ขวาวหรือขวาว
จำได้
ค่ะ
ก็คือคือมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยสายลุงพลเนี่ยได้ได้เรียนรู้อะไรเยอะ
ครับ
นะ
ค่ะ
จากการที่เราเราเมื่อก่อนเราก็เป็นเป็นมาส่วนหนึ่งนะ
จ้ะ
แต่เราเรียนเรียนรู้ในเรื่องของการไลฟ์สด เรื่องการเออมี เอฟ ซี เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย คือเราจะทำคอนเทนต์แล้วก็ทำปล่อยไปปล่อยไป
ครับ
แล้วก็คือมันมีเอ่อเรื่องของชื่อช่องเนี่ย เมื่อก่อนเราก็ทำแบบไม่ได้สาระใช่ไหม
ค่ะ
แต่ เอฟซีเนี่ยมันก็
ทำไปเรื่อย
ก็คืออยากเรียกไง
ใช่
แต่ก่อนสมมติว่าผมจะเป็นภาษาอังกฤษด้วยซ้ำเป็นชื่อช่องนะ
ครับ
ๆค่ะ
ขวาโอเคให้ภาษาไทยนี่ยังอ่านไม่ออกแล้วภาษาอังกฤษอีก <laughs> แต่ก็ได้ได้
ครับ
ได้ประสบการณ์ตัวนี้เยอะเลย
จ้ะ
บ่าวต้นก็ยังพูดแต่บ่าวต้นเขาก็ไม่ลืมแต่ก็ก็คือเรามีมีข้อเปรียบเทียบเราเรามีข้อเปรียบเทียบจากที่อื่น แล้วก็เออมาอยู่ทางลุงพล
แม่ก็
อย่างเงี้ย มันก็จะเห็นความ
จ้ะแม่ก็ถามว่ารู้จักยูทูบเบอร์ไหมก็รู้จักพ่อลูกพ่อบ่าวต้น
อะไรต่าง
ทีนี้ก็รู้จัก
ครับ
รู้จักจะเข้าไปคอมเมนต์รู้จักจะดูไลฟ์สดรู้จักส่งสติกเกอร์ไอ้ส่งสติกเกอร์ส่งไม่เป็นหรอกรู้จักส่งรูปหัวใจอย่างเงี้ย
แม่ เอ่
ๆอืม
ก็ส่งได้แต่สติกเกอร์ส่งไม่
อ
คอมเมนต์
เป็นคอมเมนต์เออเขาเรียกคอมเมนต์บอก
ส่ง ส
เออทำได้อยู่เออ
สติ๊กเกอร์หัวใจ อ่า
<laughs> ทำได้ แต่บางทีเข้าไปต้นมันก็ว่า มาทำไมแม่
อืม
<laughs> แต่แม่ก็อดเอา
แม่ใช้ชื่ออะไรเข้าไป
ตอนนี้เป็นแม่แหววแม่แหวว
แม่แหวว
อ๋อแม่แหววเอออ๋ออ๋ออ๋อ
แม่แหววแม่แหววเนี่ยที่เข้าไปหาพี่เสมเมื่อ
อื
อ๋ออ๋อเมื่อเช้า
เช้าเนี่ย
มเห็นผ่านตาอยู่
เออ
เออแม่แหววค่ะ
อื
อืม
อืม
ม
แม่แหววเมื่อก่อนก็จะเป็นจันจีรามันมันจันจีรามัน
เรียกเรียกทางการเกินไปใช่ไหม
เรียกยากไปมันทางการเกินไปก็เลยเปลี่ยนเป็นแม่
อ่าอ๋อเนี่ย
ทุกวันนี้ทุก
แหวว
แสดงว่าเข้าใจคอนเซ็ปต์
วันนี้ใช้ใช้ชื่อจริงไม่ดีนะครับเพราะว่าทางทางทาง เอฟ ซี ผมวันนั้นผมไปนั่งกินข้าวกันนะลุงแม่บุญสิริอ่ะเออแล้วใช้ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงใช่ไหม
ครับ
ก็ยูทูบเบอร์นี่แหละยูทูบเบอร์ที่อ้างตัวสายลุงนี่แหละเออไปสืบค้นข้อมูลเขาหมดเลย
อืม อ๋อเพราะว่าเอาจากชื่อจริง
มีลูกกี่คนมีแม่กี่คนมีสมบัติพัสถานอะไรเงี้ยแม่งนิสัยไม่ดีมากเลยอ่ะ
อืม อืม
เอออยากจะไปเป็นลูกเขาอ่าไม่รู้ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้าย
ใช่ใช่
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงผมไปสัมภาษณ์มา
จ้ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ต้องเอาต้องแต่งชื่อช่องแล้วนะ
อืม ใช่ครับใช้ชื่อนะอย่าอย่าอย่าพยายามใช้ชื่อจริง
จ้ะ
ครับ
เวลาเราไปเม้นไปอะไรเงี้ยเขามาส่องดูเออยิงทองใหญ่ๆเส้นใหญ่ๆอะไรไม่ได้เลยนะ
งั้น อันนี้อันนี้พี่อันนี้ลุงพลอันนี้
เออ
โอ้ขอบคุณครับ
ของต้นนะคะ
อืม
เออ
<laughs> ไม่ไม่หมายถึงพูดถึงอันนี้ไงเอฟซี
อันนี้เป็นสมบัติของต้น
โอเค
เอฟ ซี หมายถึงเอฟ
ครับขอบคุณสำหรับ
ซี ครับ อ่า
คลิปนี้นะฮะ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ครับ